เขาเลี้ยงแมลงสาบ
แล้วพาออกมาเดินเล่น
นี่
โอ้
มีภาพที่คนหญิงไทยหวังดี
ค่ะ
เห็นแมลงสาบเกาะบนศีรษะนักท่องเที่ยวต่างชาติ อีซอขยี้ข่าวเขาหามาให้ดู ช่วยดีดออกให้
นี่
อีกฝ่ายโกรธ เป็นแมลงสาบที่ฉันเลี้ยงเอาไว้
ใช่ ค่ะแล้วก็ค่อยๆจับแมลงสาบขึ้นมาอย่างทนุถนอมอะค่ะ
นี่ไง อ่ะเขาเลี้ยงแมลงสาบ
แล้วพาออกมาเดินเล่น
นี่
โอ้
สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาทีเรื่องเล่าสาธิตเดี๋ยวกลับมาครับ
เล่น